สวัสดีครับ FC เพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วมะเพชรยนต์และก็วันนี้อยู่ที่เดิมนะ มีรถครอบครัวนะฮะสีดำสีหายากมาแนะนำให้คุณลูกค้าได้ดูด้านหลังนี้เลยนะครับ วันนี้มาเปิดด้านหลังหน่อยนะ ทุกทีเราจะเปิดด้านหน้านะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งกับเจ้าตัว All New Fortuner 2.4V เกียร์ออโต้ปี 18 สีดำ พร้อมชุดแต่งแบบว่าหล่อๆทั้งคันนี้เลยนะ รีบติดต่อ หาผมด่วนเลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ เบอร์ 3 เบอร์นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ detail คันนี้นะเป็น All New Fortuner 2.4V ขับ 2 เกียร์ออโต้ปี 18 นะ เป็นตัว รุ่นที่ ยอดฮิตแล้วก็เป็นสีหายากด้วย บอกได้เลยว่าสนใจติดต่อด่วนๆเลย หรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ของเราก็ได้นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพ ราคาขายคันนี้นะฮะเพียง 989,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ไมล์วิ่งเพียง 150,000 โลนะฮะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่ารถสวยๆ แบบนี้สีแบบนี้นะนานๆจะเข้ามานะ ตอนนี้เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์แล้ว บอกได้เลยว่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยด่วนๆเลยนะ ตามเบอร์เนี่ย3เบอร์เนี่ย1 2 3นะฮะรีบติดต่อมาเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดของเจ้าตัว All New Fortuner คันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นโฉม All New Minor Change แล้วนี่นะฮะเป็นไฟหน้าแบบลูกแก้ว projector lens แบบนี้เลยนะแล้วก็ได้เป็นไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ projector bi-beam นะฮะ LED บอกได้เลยว่าความสว่างในเวลากลางคืนเนี่ยสว่างกว่าตัวอื่นมากๆนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของเขาเขาให้มาเป็นนะครับโครเมียม 3 เส้นแบบนี้เลย มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ มาแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตแต่งมานะฮะบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ สวยงามจริงๆนะฮะคันนี้ป้ายทะเบียนก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลย 8กไก่คระคัง 8628 กรุงเทพมหานครนะครับ ในส่วนของด้านข้างคันนี้ ล้อยางมาดูล้อยางกันเลยนะครับ ยางคันนี้ได้เป็นยาง Bridgestone ปี 2018 มาพร้อมกับตัวรถเลย แล้วก็ได้เป็นล้อแม็ก4 two-tone นะ ขอบ 18 นิ้ว ดิสเบรก4ล้อแล้วนี่ ในส่วนของรายละเอียดซุ้มล้อต่างๆนะฮะคุณลูกค้าดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปีกนกนะฮะตัวสปริงต่างๆ สะอาดมากนี่แบบว่าสีดำแบบกิ๊บๆเลยนะก็คือรายละเอียดในส่วนตรงนี้คือยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ขัดสีนะครับลูกค้ารถเพิ่งเข้ามานะครับในส่วนของตัวบันไดข้าง นี่นะฮะดูริ้วรอยแทบไม่มีเลยฮะเงาแวบเลยนะริ้วรอยแทบไม่มีเลย แล้วก็แบบแข็งแรงมากนะครับ นี่เลย ในส่วนของตัวกระจก จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยไฟเลี้ยวแบบเป็นแบบ LED นะฮะแล้วก็กุญแจนี่มีมาให้ 2 ดอกนะครับ เป็น smart keyless นะ ด้านหลังก็จะเป็นตัว Fortuner โลโก้ของเขาเลยสวยๆนะฮะมีเบ้าเปิดสีโครเมียมนี่เลย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะฮะติดฟิล์มประมาณ 40%นะครับใสๆนะถ้าลูกค้าอยากเพิ่มก็สามารถไปเปลี่ยนได้ แล้วก็คิ้วกันสาด แล้วก็ในส่วนของตัวราวหลังคานะครับเดิมๆจากโรงงานเลยเป็นสีเทา ในส่วนของตัว เหลี่ยมนะคมสันต่างๆเดิมๆบางๆมากนะลูกค้าบางมาก นี่มาดูคัสซีนะครับ บอกได้เลยว่าเงาแวบเลยนะฮะเงาแวบเลยนี่รถปี 2018 นะครับคุณลูกค้านะครับ ตัวนี่มาดูตัวโครง ตัวปีกนกนะครับ ตัวนี้นะครับ สียังแบบสีเหล็กเลย นี่ใสๆนะบอกได้เลยว่า สวยจริงๆนะฮะเพชรยนต์ของเรานะครับ คัดรถเกรด A รถสวยๆจริงๆ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคันนี้ นี่เลยนะ ไฟท้ายของเขาเอกลักษณ์ของเจ้าตัว All New เลยนะครับ เป็นไฟท้ายแบบ LED นะ ไฟท้าย LED แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นไฟถอยไฟเลี้ยวนะ ก็คิ้วด้านหลังจะเป็นสีโครเมียม มีสลักโลโก้ Fortuner มาให้ กล้องถอยหลังมาให้ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนหลังสปอยเลอร์บอกได้เลยว่าโคตรหล่อเลยนะฮะ นี่เลยนะครับ นี่ถ้าเป็นไฟตัดหมอกนะ ใช้งานได้ แล้วก็เป็นสปอยเลอร์ที่เขาติดมาให้นะครับ บอกได้เลยว่าหล่อจริงๆในส่วนของตัวด้านหลัง นะจะเปิดประตูท้ายด้านหลังก็สามารถกดที่รีโมทได้ กดค้างนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบออโต้นะครับ มาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ภายในเริ่มกันที่ ตัวตะเข็บเบนอาร์ตกันก่อนเลยนะ นี่เลยนะครับเบนอาร์ตเดิมๆนะน็อตไม่มีขยับเลย รายละเอียดเดิมมากนะจากโรงงานเลยนะใสๆแบบ ด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านนะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลนะน้ำตาลเข้ม แล้วก็เบาะแถวที่ 3 ก็จะพับนะครับพับด้านข้างก็คือเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Fortuner เลย ตั้งแต่ตัวปี 05 ยันปัจจุบัน Legender แล้วก็ตัว ล่าสุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเบาะแบบพับด้านข้างเลยรายละเอียดสวยมากนะฮะลูกค้านะเป็นแอร์ราวนะครับ3ตอน นี่เลยนะ เป็นแอร์ราวก็คือ ลมนะครับก็จะลงตรงที่เรานั่งพอดีเลยนะไม่ร้อนกระจายความเย็นได้ ทั่วตัวรถเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มมาที่ในส่วนของตัว ตอนที่ 2 แถวที่ 2 นะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งนะครับ ความสูงผมนะฮะ177 นะครับ ก็สามารถนั่งสบายนะอันนี้ก็คือแบบ standard ยังไม่ได้ปรับเอนก็สามารถปรับเอนได้นะ ก็คือแบบเดินทางไกลๆก็สบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว headroom นะครับ ตัวด้านบนนี้นะครับ ก็ พื้นที่ว่างแล้วก็มีที่จับนะ ตรงนี้นะครับในส่วนของตัว Fortuner นะครับที่ปรับแอร์พัดความแรงลมนะครับ เราจะตั้งแบบ auto ก็ได้ หรือว่าจะปรับแบบ manual ก็ได้ แล้วก็ไฟห้องโดยสารจะเป็นสี LED ก็สะดวกสบายเวลากลางวันเวลากลางคืนก็แสงก็จะกระจายได้สว่างกว่า นะฮะ ก็มีในส่วนของตัวที่แขวนของ แล้วก็ปลั๊กนะครับ ตัวนี้สามารถเสียบปลั๊ก สามตาได้นะครับ สามารถชาร์จแบตหรือว่าเสียบโน้ตบุ๊กอะไรได้หมดเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับก็จะได้เป็นเบาะหนังนะไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ในส่วนของตัวแผงประตูฝั่งคนขับก็จะได้เป็น กระจกไฟฟ้านะครับออโต้ทั้ง4บานเลยก็ central lock ที่พับปากกระจก แล้วก็แอร์แบ็ก7ใบ คันนี้มาพร้อม push start นะ push start เลยนี่เลย พวงมาลัย multifunction paddle shift นะครับ นะพวงมาลัยแบบหุ้มหนังด้วยกับหนังสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยกับลายไม้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว เรือนไมล์หน่อยนะครับไมล์คันนี้จะเป็นแบบ MID นะครับ นี่เลยเวลาเราสตาร์ทนะครับจะขึ้นโลโก้ Fortuner เลย นะก็เข็มไมล์ก็จะเป็นแบบเรืองแสง ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 153,336 กิโลเท่านั้น รายละเอียดภายในบอกได้เลยว่ากริบมากลูกค้าไม่มีแบบ รอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลย หนังตรงนี้คือแบบกริบๆเหมือนน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วิทยุ DVD FM AM USB Navigator นะครับ อันนี้คือเขาถอดเมมออก เมมการ์ดออกนะครับ เดี๋ยวลูกค้าตอนมารับรถเดี๋ยวใส่ให้ ในส่วนของตัวแอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ ยังไม่เป็น Duo นะฮะ ก็สามารถปรับได้แบบช่องเดียว มีในส่วนของ AUX USB นะครับ ก็ USB ตรงนี้ก็สามารถชาร์จแบตได้เลย Power Outlet ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ จะเป็นลายไม้แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับลูกค้าดูหัวเกียร์นะครับ ปกตินะฮะ ถ้าลูกค้าใช้งานหนักนี่จะถลอกนะครับ นี่เลยเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ มี Eco Mode Power Mode VSC กันลื่นไถล ด้ามเบรกมือก็จะเป็นแบบหุ้มหนังด้วยแบบหนังสีดำ เดินได้ด้านสีเทา มี cool box นะครับ cool box ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะ นี่แอร์จะเข้าตรงนี้นะครับ สามารถ เก็บพวกกระดาษเช็ดชู่กระดาษเปียกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ รายละเอียดในส่วนของตัวคู่มือต่างๆอยู่ครบ นี่เลยบอกได้เลยนะฮะคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาด่วนๆเลยตามเบอร์ด้านล่างนี้ นะหรือว่าจะจองก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมาดูรถนะฮะบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ผมการันตีนะฮะสวยจัดๆเลยแหละนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ่ะไป คันนี้นะในส่วนของตัวเครื่องนะครับจะเป็นตัวเครื่องรหัส 2GD นะฮะ 2.4 ลิตร 150 แรงม้าตัวเครื่องดีเซล นะก็ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องที่เป็นโซ่แล้วนะครับไม่เป็นสายพานนะครับตัวเครื่องกำลังสตาร์ทอยู่นะไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่องเลยนะเดิมๆเลยไม่มีตัว ไอน้ำขึ้นไม่มีแบบน้ำมันพุ่งนะครับนี่เลยไม่มีนะฮะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวรถ คานหน้าไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะฮะคานแบตเตอรี่ใหม่นะคานนี่แบบว่าไม่ได้ไล่มานะครับตรงๆเดิมๆ หม้อน้ำโตโยต้านี่เลยจะให้ดูนะลูกค้ามาดูเลยในส่วนของตัว นี่ นะฮะไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับไม่มีรอยเยิ้มเลยสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์ได้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆนะราคาป้ายแดงอยู่ประมาณ1.4 ล้าน 1.5 ล้านนะครับแต่ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์ขายเพียง 989,000 บาทเท่านั้นนะฮะ นะย้ำอีกครั้งนะครับ 989,000 บาทไม่150,000กับรถสวยๆแบบนี้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้สภาพกริบๆแบบนี้หายากนะครับ ด่วนเลยสนใจติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยหรือว่าอยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงที่บริษัทของเรามาทดลองขับกันได้เลยตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพเราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับนะคันนี้ All New Fortuner 2.4V Gear Auto ปี 2018 989,000 บาท ติดต่อมาด่วนเลยนะครับก่อนจากกันนะฮะจะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องบริษัทเพชรยนต์ของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะจะได้ไม่พลาดในส่วนตรงนี้ไงก็ขอฝากด้วยสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์และก็ทีมงานบริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ